ป่ากับก้อยมาเป็นไงบ้างคะ
ไม่เอาเรื่องเสือก่อนแล้วครับ
ไม่ไปผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว
แบงค์ตอบเป็นเสือตัวเบลเลอร์เลยล่าสุดเดินป่าเป็นไงบ้าง
จะได้ไปพักผ่อนไงเออไปเดินป่ามาเป็นไงบ้าง
อ๋อหลวงประสานเล่นเป็นยังไงไม่ถามเลย
ถามไปแล้วเออ
อ๋อโอเคครับยังไม่ได้ถาม
เมื่อกี้ไงโปรโมทไปแล้วเออเป็นยังไงไปเดินป่ามา
<laughs> อ๋อโอเคครับ ดีครับ
เออ
ดีครับก็ ภูสอยดาวเนี่ยเป็นที่ที่ไม่ได้เดินง่ายแล้วกันพี่
ค่ะ
ถ้าใครเคยไปเดินป่าจะรู้ว่าเปิดแรงอันดับคะแนนเนี่ยก็อยู่สูงๆแหละประมาณ8 9 8 9อะไรเงี้ยครับ
เออคือมันไม่เดินง่ายเพราะว่าเราต้องมีคนไปดูแลเขาหรือยังไง
แต่ว่า เราพูดถึงภูมิประเทศก่อน
อ่าภูมิประเทศอ่า
ครับ ภูมิประเทศมันเดินยากอยู่ครับแล้วก็
เออ
ทางสาวๆเขาก้อยนัตตี้ดีมอะไรเงี้ยครับจริงๆอ่ะเหมือนนัตตี้อ่ะเคยเดินดีมก็โอเคอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่เคยเดินป่า
เออ อ๋อ
แล้วก็พอไปเดินปุ๊บอ่ะแต่เขาเดินถึงว่ะเดินถึงในเวลาที่ผมคาดไว้ว่าตอนแรกอ่ะภูสอยดาวจะเดินอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบ ไปกับมือใหม่หรืออะไรเงี้ยครับแล้วหยุดพักเรื่อยๆอ่ะเพื่อไม่ให้แบบมันโหลดมากอะไรเงี้ยก็อยู่ตีไปประมาณสัก7ชั่วโมงคิดไว้ว่าน่า7 ชั่วโมงแต่สุดท้ายเดินแค่5ครับมันอยู่ในเลนที่คนปกติเขาเดินขึ้นอยู่อะไรเงี้ยครับแปลว่า
เออ โอ้
ทุกคนสู้มาก
เออแล้วทริปมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะการรวมตัวครั้งนี้
ครับ โอ้หัวหน้าเฟยครับ
อ๋อ
หัวหน้าเฟยเขาก็แบบอยากสร้างสีสันให้กับ ปล่อยภูไป
เออ
แล้วก็เหมือนได้จอยด้วยแล้วก็มีเหมือนว่าเขาคงอยากไปเดินด้วยทางฝั่งก้อยนัตตี้ดีมอะไรเงี้ยครับ
เออ ค่ะ
ก็เลยแบบเอาจัดทริป
เคยจัดแจง
ใช่คือตอนจัดสรรคือจัดสรรว่าหาที่ให้เขาเลือกด้วยนะครับคือเดี๋ยวหลายคนบอกว่าเอ้าภูสอยดาวมัน
อืม
8-9 คะแนนความยากแล้วทำไมเลือกให้สาวๆไปที่นี่
อืม
มันเราเลือกที่ที่ หนึ่งคือด้านบนนะครับระหว่างทางเดินขึ้นไปอ่ะต้องมีเครื่องที่สามารถอยู่ได้จริงๆถ้าอย่างไปกับผมล่าสุดพวกที่ผมไปกับเฟยอย่างเงี้ยทูเลจอวเลหรือปุยหลวงหงอนไก่อะไรพวกเนี้ยครับ
เออ
มันไม่มีห้องน้ำพี่อันนี้สาวๆใช้ชีวิตข้างบนลำบากครับไม่มีห้องน้ำห้องส้วมไม่มีเลยมันเป็นการแบบขุดหลุมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องเอาที่ที่มันมีพวกเนี้ยโอเคอยู่รองรับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอุทยานแห่งชาติก็เลยมีให้เลือกไม่กี่ที่
อ๋อ อืม อ๋อ
ที่จะไปกันเพราะว่าปกติไปถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะจัดเลยอุทยานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกเป็นที่นี่กัน
อืมอืม เออแล้วเป็นไงฮะบรรยากาศระหว่างการเดิน มีแบบอุปสรรคอะไรบ้างไหมฮะ
สนุกดีครับ โอ้ยตอนแรกจริงๆก็มีเยอะครับเพราะว่าแต่ช่วงผมไปทริปผมมันถือว่าโชคดีมากแล้ว ไม่เจอฝนหนัก
อืม
แล้วขึ้นไปข้างบนก็ฟ้าเปิดก่อนหน้านี้ภูสอยดาวคือมีช่วงปิดด้วยเพราะว่าพายุเข้าหนักอะไรเงี้ยครับเวลาไปอยู่ลานด้านบนแล้วฝนตกหนักๆมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเดินชมทุ่งดอกไม้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตกก็ไม่ได้ตื่นเช้ามาฟ้าปิดมองไม่เห็นบริเวณรอบๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างช่วงผมไป เปิดหมดทุกอย่างครับ
อุ้ยแต่ดูเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นใจให้เราหรือเปล่า
เออ
ให้เราได้เดินเที่ยวกันแบบสนุกสนุกใช่ไหมครับ
เออ
ให้เราได้เห็นความสวยงามของภูสอยดาวจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เออ โรแมนติกไหมบรรยากาศพี่ท็อป
ก็โชคดี ก็สวยงามครับสวยงาม
เออ
หมายถึงธรรมชาติหรือว่าคนร่วม
มาก ธรรมชาติครับธรรมชาติสวยงามด้วยครับ
แต่พี่เฟยเขาก็จัดทริปให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ บ่อยขึ้นเนาะ
เนี่ยใช่ครับใช่แต่ทีมให้เจอเพื่อนใหม่บ่อยขึ้นหน้าตาถามดูกุ้มกิ่มมาก
<laughs>
ยังถามไม่เสร็จเลยยิ้มซะแล้ว
เออ
ครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงกับก้อยนี่เป็นยังไง
เห็นมีการแบบว่าช่วยเหลือด้วยว่าสไลด์โคลนกันแบบ
เออ
เฮ้ยผมไม่มีนะไม่มีสไลด์โคลนไปทางนี้ไม่มีใครต้องขาเรือโคลนทั้งนั้นครับ
เออ
แต่เขาก็ชงให้เราแบบว่าประคองประคองประคองอะไรอย่างงี้
อย่าเรียกว่าชงเลยครับเรียกว่าดูแลกัน
อ่า
อ๋อ
ดูแลกันครับเพราะว่าตอนแรก เวลาเดินขึ้นไปครับก้อยแบกเองด้วยแบกเองส่วนหนึ่งแต่มันเดี๋ยวมันจะมีคอนเทนต์อันแรกเลยเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับแต่ว่าแบกเองขึ้นไปส่วนหนึ่งอะครับ ถ้ากระเป๋าเป้น้ำหนักมันไม่ได้ลงถูกต้องอะครับไม่ได้ลงตรงสะโพกตรงเนี้ยครับมันไปลงหลังเลยแล้วถ้ามันหนักมันล้างหลังเงี้ยมันไม่ได้
อ่า
fitting เข้ากับ body ดีๆครับ มันหน้ามืดนะครับมันรัดตัวเลือดมันไม่ไปเลี้ยงแล้วมันก็จะหน่วงหลังปวดหลังอะไรเงี้ยก้อยเป็นช่วงครึ่งแรก
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็เหมือนแบบก้อยบอกว่ามีช่วงนึงรู้สึกเลยว่าจะถอดใจแล้วถอดใจคือแบบอยากนั่งพักยาวๆเลยใครไหวเดินขึ้นไปก่อนเลยแต่สุดท้ายพอปรับแก้เอาของกระจายออกไปแบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อ่า
fitting เป้ใหม่ก็เดินต่อได้ก้อยก็ใจสู้มากครับ
เราก็เลยต้องเหมือนแบบประกบประคบประหงมดูแลก้อยเป็นพิเศษเนาะ
ก็จริงๆก็ค่อยๆดูแลกันไปคือไอ้ช่วงจังหวะที่เวลาคนถ่ายมาแล้วเห็นว่าผมเดินตามก้อยติดตลอดเลย
อ่า เออเออเออ
มันจะเป็นจังหวะสลับครับเดี๋ยวก็เป็นไอการเดี๋ยวผมก็เดินตามดีมเดี๋ยวก็เดินตามแนตตี้มันสลับกันอยู่อย่างนี้ครับ
เออเออ อ๋ออันนี้อธิบายเองได้เลยเนาะยังไม่ได้ถามเลย
ใช่ครับใช้คำว่าเขาเลือกใช้ฟุตเนาะ
เออ
มันเป็นจังหวะอะไรมันเป็นจังหวะอะไรจังหวะตกหลุมรักหรือว่าจังหวะเดินยังไง
จังหวะช่วยดันขึ้นครับเพราะว่าบางทีมันเป็น step แบบดันต่อเนื่องเขาเรียกว่าเวลาเจอเนินชันๆเขาเรียกช่วงดัน
ขอบคุณตัดต่อที่ได้คลิปนี้
แล้วระหว่างเดินเราได้มีการพูดคุยกันเยอะขึ้นไหม
ช่วงขึ้นก็ถามตลอดว่าไหวไหมอะไรเงี้ยครับบอกให้จิบน้ำตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพวกแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร พวกอิเล็กโทรไลต์พวกของที่มันต้องกินระหว่างทางพวกอินทผลัมพวกน้ำผึ้ง
อืม
พวกที่มันสามารถดูดพลังงานไปใช้ได้เลยเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยครับก็จะมีแนะนำมีพักกินข้าว
อ่า เออ
จิบน้ำเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก้าวสั้นๆไอ้ที่บอกเห็นคุยกันนะคือบอกว่าถ้าก้าวยาวอ่ะยิ่งกล้ามเนื้อเรายืดยาวอ่ะครับมันยิ่งใช้พลังงานเยอะเราจะเหนื่อย
อืม
heart rate มันจะพุ่ง
อ่า
ถ้าค่อยๆก้าวเหมือนลูกหาบอ่ะครับแตะไปสั้นๆสั้นๆนะมันจะ work กว่า
เออแล้ว
เหมือนเราดูแลเขาเต็มที่กว่าคนอื่น
เราก็
อะไรครับพี่
เหมือนเราดูแลเขาเต็มที่กว่าคนอื่นๆ
มีโอกาสขอ
บอกทุกคนครับบอกทุกคนเลยครับใช่ครับ
อ่า <laughs> ไม่ได้เต็มที่กว่าใครใช่ไหม
ใช่ก้าวสั้นๆอะไรเงี้ยครับผมก็บอกหวานๆครับ
เออแล้วเราก้อยยังไง
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพอจบแล้วเขารีวิวกับนักเดินป่าหน้าใหม่สามคนสามสาวยังไงสี่
อืม
โห
สาว
ผม happy มากนะครับทริปนี้คือผมให้ จริงๆผมให้ 9เลยเต็ม10 เดี๋ยวมันจะเวอร์ไปแต่ทุกคนให้คะแนนใกล้ๆกันเพราะว่า
อืม
ไอ้พวกเราผู้ชายทุกคนก็เกรงเขาไม่เคยมาเดินป่าแล้วก็ยังไม่เคยมาเดินป่าด้วยกัน
อ่า
กับเราอะไรเงี้ยครับเวลาไปทริปพวกนี้ถ้าไม่สนิทกันจริงๆอะครับมันจะมีจุดสมกึกสมกักอยู่
เออ
ว่ามันอยู่ได้ไหมเขาจะลำบากเกินไปไหมไอ้สิ่งที่เรา
กลัวเขาแล้วกังวล
ปกติเทปก่อนๆผู้ชายมันนั่งอยู่ในเต็นท์กินข้าวนั่งกันเองคุยกันเองก็จะสนุกสนานคราวนี้มีผู้หญิงเข้ามา
อืม
ไอ้บทสนทนาความรุนแรงของความ
ลดลง
ซอฟลง
หามอ่ะ มันจะมีมากไม่ได้อะไรเงี้ยครับเราก็กลัวว่าจะไม่สนุกแต่ว่ามันก็เป็นอีกมูดหนึ่งที่มันก็คุยเรื่องราวสนุกกันไปมีเกมได้เล่นข้างบนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันมีจังหวะที่เราได้ขอจีบก้อยไหมอ่ะ
ในโซเชียลที่เขาเชียร์แบบว่าเออ
อะไรนะครับพี่
มันมีจังหวะที่เราได้ขอจีบก้อยไหมคะ
ในโซ ขอจีบก้อย
ครับเพื่อนเต็มเลย
น้อย
เอ้ย
แต่ว่าอันเนี้ย คุยกับก้อยแล้วครับว่า จากเพื่อนในวงการเราเป็นเพื่อนกันแหละ
อ๋อแสดงว่าสนิทกันมากขึ้น
อ๋อใช่ไม่เพราะว่าบอกว่ายังไม่เคยทำความรู้จักกันเลย
ใช่
อันนี้ได้ทำความรู้จักระดับไหนแล้ว
ใช่ ก็เนี่ยครับจากเพื่อนในวงการเป็นเพื่อนกันแหละ
โอ้ย
อ่ะเป็นเพื่อนเพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างก็
เพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนคนนี้เนี่ย
เฮ้ยก้อย เป็นคนจริงจังครับ
อ่า
เป็นคนจริงๆแล้วก้อยเป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับชีวิตครับ
อืม
แล้วก็ทำอะไรแบบ ถ้าเทียบก้อยนัตตี้ดีมนะครับ
อ่า
นัตตี้กับดีมเนี่ย สนุกสุดๆไปเลยแบบ
เออ
เป็นก้อยเหมือนพี่ใหญ่อ่ะ
อ่า
อืมเป็นเจ๊เป็นเจ๊
ก้อยใช่เป็นเจ๊ก้อยเหมือนพี่ใหญ่ที่คอยแบบดูน้องๆสนุกแต่ไม่ได้ห้าม
อ่า
ครับดูสนุกไปด้วยคือดูเป็นคนสุขุมที่สุดอะไรเงี้ยครับใน
อ่า
อันนี้เรียกว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไหมพี่ท็อป
แก๊ง พัฒนาขึ้นครับ
เออมันจะมีไปกว่านี้อีกไหมคะ
ครับพัฒนาขึ้น โหเหมือนเดิมครับใช้เวลาครับพี่
อ่า
เออ
อันนี้พอจะรู้จักก้อยแล้วเขาเป็นอย่างที่เราเคยอยากรู้จักไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เราแจ้งความจำนงว่าเราอยากรู้จักผู้หญิงคนนี้
ครับ
ณวันนี้ได้รู้จักแล้วเขาเป็นอย่างที่เราคิดไหม
มันก็มีส่วนที่เราเห็นจากที่เขาสัมภาษณ์แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีส่วนที่เราเห็นเองโดยที่เรายังไม่รู้ก็มีเหมือนกันครับ
เออ
ก็มีจุดที่แบบเอ้ยโหได้เห็นกับตาเนื้อสักทีวะ
เออ เออจุดไหน
เออ
ตาเนื้อ
ครับได้ยกตัวอย่างเช่นการได้นั่ง hang out
เออ
ด้วยกัน
โอ้โห
เออ
อย่างเงี้ยบางอย่างเราก็ไม่ได้เห็นผ่านสื่อเนอะอะไรเงี้ยครับเรานั่ง hang out ด้วยกันคุยประโยคนู่นนั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบช็อตแบบนั่งคุยกันยิงคำถามกลับไปกลับมาผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยครับมันก็ได้ฟังจากหูได้ยินกับได้เห็นกับตาเนื้อมันก็อ๋อ
อืม อ่า
เออ มันว้าวไหม มันว้าว
ก็ว้าว
ถูกใจอ่ะพอได้เห็นกับตาเนื้อแล้วชอบมากขึ้นไหม
ว้าวเออ
ไอเรื่องชอบนี่มันเป็นเสียงในหัวผมอยู่แล้วครับ
เอ้ย
เออ
พี่อยากฟัง
ครับ
อยากมันตะโกนว่ายังไงอ่ะ
โอ้มันอยู่ในคงอยู่ในหัวพี่
เออ
หัวไหนหัวใจ
นี่ตรงนี้ครับ
เออ
เออ
เราชอบก้อยใช่ไหม
อุ๊ย
อยู่เสียงในหัวพี่
อ๋อ อ๋อแต่ในหัวคิดอย่างนี้เลย
ไม่ครับหมายถึงว่ามันเสียงในหัวอยู่ครับตอนนี้ว่ามันก็พัฒนา
อ๋อแต่เราก็ชอบเขาอะแหละเนาะ
ไปเรื่อย
รู้สึกไงว่าเวลาออกรายการไปไหนคนก็จะแซวเรื่องนี้
ยัง
เรื่องก้อยตลอด
ทุกรายการที่เราไป
ดีใจที่ทำให้เขาแบบ ชีวิตได้มีลุ้นนะครับ
อืม
เอาพี่ลุ้นได้ใช่ไหม
พี่ลุ้นกันไหมครับเนี่ย
ลุ้นค่ะ
ลุ้น
ลุ้นที่โซเชียลเขาลุ้นกันจะตาย
ลุ้นค่ะ
เออ
ประชาชนทั้งประเทศลุ้นอยู่ตอนนี้
เนี่ยพี่รออยู่ที่ท่าเรือแล้วเนี่ยถ้าไปได้พี่ก็เอาเรือออกเลย
ขอบคุณนะครับ
เออ
ขอบคุณมากที่แบบลุ้นกันนะครับขอบคุณมากแต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปครับทุกอย่างน่าจะต้องใช้เวลาครับใช้คำว่าผมกับก้อยอะครับไม่ได้อยู่ในช่วงวัยที่ มันจะฉาบฉวยแล้ว
อืม
ใช้คำนี้ดีกว่าครับอะไรที่มันฉาบฉวยอะไรที่มันหวือหวาหรือเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องอาจจะต้องมีสติกันมากขึ้นใช้คำว่าผมว่าก้อย อยู่ในเลเวลที่ลอยตัวเหนือพวกนี้แหละ
อ่า
ผมเองก็เช่นกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพอรู้จักกันมากขึ้นเราได้คุยกันมาเพราะหลายคนชงหรือว่าหลายคนแซวขนาดเนี้ย
อ๋อก้อยเขาก็มีบอกมาอย่างหนึ่งไอ้เรื่องชงเรื่องคุยอะไรอย่างเงี้ยมันเพื่อนแกล้งกัน ผมว่านะพอเขาชงแล้วเขาได้รอยยิ้มอ่ะ มันก็เหมือนเป็นเหมือนเรื่องตลกในวงที่เขาก็ชอบแกล้งแกล้งแย่ๆก้อยก็บอกมาว่าเออผมมาเป็นคนหน้าโดนแกล้งหมายถึงเป็นคนหน้าแกล้งอะครับอะไรเงี้ย
เออ แล้ว คุณว่าเขาชงจริงหรือเขาชงเล่น
เออ
โอ้โหอันนี้ไม่ทราบได้เลยครับคนชงอย่างไอ้เฟยอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยถามว่า
เออเออ
นี่มึงส่งมานี่จริงจังปะเนี่ย
จริงจัง เออ
ต้องตบไหมเนี่ยแบบจงยงมาอะไรเงี้ย
เออ
แต่ดูเฟยก็ชงตลอดนะแล้วดูเฟยก็น่าจริงจังยิ่งกว่าเราอีกนะ
ครับยังไม่เคยถาม มันขี้แกล้งครับไอ้เฟย
อ๋อ
ครับผม
เราจะมีโอกาสได้ยินเสียงในหัวไหม
อะไรนะฮะ
เรามีโอกาสจะได้ยินเสียงในหัวไหม
ที่ผมพูดอยู่พี่
เออ
เออ
อีคอปเตอร์
อ่ะโอเครอดูต่อไป
คอปเตอร์สู้ไม่ได้
โอเคขอบคุณค่
คอปเตอร์
ครับขอบคุณ
ะ
แพ้
ครับ
ได้แล้ว
แล้ว คำตอบแพ้
ฝากเสือด้วยนะฮะ
ฝากเสือเอาอินเสิร์ตไปก่อน
ฝากก็ฝากไปเยอะแล้ว insert ก่อน
โอเค
ฝากสื่อ
เนี่ยครับ
อ่ะกล้องนี้พี่ท็อปหนึ่งสองโอเคจ้า
ฝากเสือ
อ่ะพี่ต๊อบกล้องนี้ค่ะเอออ่ะไม่มีท่าน่ารักน่ารักเลยเหรอ เอ อ
mini heart mini heart
ก้อยเออ
หยอกครับหยอก